ผมเป็น off-clat blue
คือขนองคือขนองคือขนอง
สวัสดีครับผม BR ครับผมวันนี้ครับได้ off-clat มาครับผมมาใหม่ นี่คือ off กล่องของ off-clat ซึ่งที่ผมได้มาตัวนี้เป็นสีที่นิยมน้อยที่สุด <laughs> ก็คือ off-clat blue นั่นเองนะครับ ซึ่งใช่ครับผม ตอนนี้แบตกล้องผมเหลือแค่ขีดเดียวเพราะฉะนั้นผมจะรีบอัด พยายามให้รีบแต่ดีที่สุดนะครับ อย่างแรกครับผมกล่องเป็นอย่างนี้ครับเขียนว่า Lion Head นะครับ ข้างหลังก็จะเขียนแบบ พวกที่ Off White ชอบเขียนครับ off-clat แล้วจะ cat box อะไรประมาณนี้นะครับ USA ตรงนี้จะมีโลโก้นะครับ เปิดมาครับผมมันก็จะมี ใบเขียนว่า Lion Head นี่ก็เขียนข้างหลังเหมือนที่กล่องนะครับ ประมาณนั้น เปิดมาก็จะเจอกับ off-clat blue ของผมนะครับฟุบออกมาไม่มีอะไรครับในกล่องเป็นฟองน้ำนะครับ นี่คือ off-clat blue นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ใส่กันนะใส่ก็จะเป็นตานะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมี tag นะครับ เป็น tag เหมือนของ Off-White นะครับ พวกที่ติดตรงรองเท้านะครับ เหมือนที่พวก Nike ก็ Off-White นะครับ ก็จะติดนะของ Off-White ทุกอันจะติด นี่ก็จะเป็นไอ้ตรง แสดงถึงความเป็น Off-White ทั้งหมดนี้คือแสดงถึงความเป็นเหมือนแบบ Off-White นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ tag เป็น tag อันนี้ก็จะเป็นแถบสีส้มเหมือนตรงจอแดนนะครับ ตรงของโลโก้ Nike ครับ แล้วก็จะมีเป็นสีส้มๆ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ tag เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือน Off-White นะครับนั่นแหละนะครับ ราคาก็ไปหากันมาเองครับ ซื้อร้านไหนไปหากันเองนะครับ ตอนนี้ผมหาได้เท่านี้ ผมไม่ได้ซื้อราคาป้ายนะครับ เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ ผมได้ราคาที่เพิ่มขึ้นจากป้ายอยู่ไม่มาก ผมได้ถือว่าถูกนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ off-clat นะครับ สีที่แพงและ rare ที่สุดก็จะเป็นสีดำครับรองมาสีขาว แล้วก็อันนี้ครับสีฟ้านะครับ ผมได้ช่วงนี้ผมได้อะไรมาผมก็จะอัดคลิปนะ จะอัดให้มากที่สุดเพราะว่าอยากลงคลิปเยอะๆนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วกันนี่คือ off-clat นะใครไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังไม่รู้จักก็รู้จักไว้นะครับ อยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อนะครับ นี่คือ off-clat นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กระดิ่งด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
Oh wait, what I'm tryna rock. You right, yeah, to myself.